สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถยันมานะคะ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่านะคะ แล้วก็โรตารี่จอบหมุนนะคะ ตัวนี้ สามสิบเก้า แรงเครื่องยนต์ สาม สูบนะคะ ลูกค้าสภาพดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆดีค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ยันมาสามสิบเก้าแรงนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ น่าใช้นะคะ ลูกค้าแล้วก็มีคันเดียวในร้านด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วยนะคะ เกียร์ shuttle นะคะ เอามาดู สีสันรอบๆคันกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสันรอบๆคันนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพสวยนะคะ สดมากๆนะคะ ยางสภาพดีทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้ายางหลังสภาพสวยทั้งสี่เส้นนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับ ยันมาสามสิบเก้าแรงตัวนี้นะคะ มาพร้อมโรตารี่จอบหมุนนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะลูกค้า ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถ แจ้งมาได้เลยนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะสำหรับยันมาสามสิบเก้าแรงตัวนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ รับค่าแนะนำไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ พร้อมดูระบบ ไฮดรอลิกของยันมาสามสิบเก้าแรงตัวนี้กันค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ